รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ในอดีตนั้นในอดีตของภูเก็ต ไม่สามารถที่จะหาซื้อเทวรูปที่เรียกว่ากิ้มซิน กิ้มซินก็คือพระ ถ้าบ้านในศาสนาพุทธก็คือพระพุทธรูปใช่ไหม ในของ อามจุยตุยหรือวิธีถือศีลกินผักตามเต๋าของจื้อเนี่ยก็จะเป็น พระ เรียกว่ากิ้มซิมพระหรือเทวรูป หาซื้อยาก ดังนั้นกิมซินส่วนใหญ่ ก็จะเป็นของชาวบ้านที่นำติดตัวมาจากเมืองจีน ซึ่งถือว่าเป็นพระประจำตระกูล หรือพระที่ปกป้องดูแลรักษาลูกหลานแซ่สกุลนั้นๆเพื่อให้ง่ายต่อการข้ามน้ำข้ามทะเล ในสมัยก่อนกิมซินจึงไม่ใหญ่ มีขนาดเล็กแต่เล็กขนาดไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับอาจจะเล็กเท่าฝ่ามือหรือเล็กใหญ่กว่าฝ่ามือไม่แน่ใจไม่ได้บอก แต่ว่าก็จะถูกบรรจุลงภายในซิมคำ ซินคำ ซินคำนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับศาลเจ้าขนาดเล็ก ทำจากไม้แกะสลัก ด้านบนติดตั้งหูหิ้วที่ทำจากทองเหลือง สำหรับเพิ่มความสะดวกในการขนย้ายเนื่องมาจากศาลเจ้าในภูเก็ตเมื่อครั้งในอดีตมีไม่มาก ศาลเจ้าเก่าแก่ของแต่ละชุมชนจึงเปรียบเสมือนศูนย์กลาง ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวจีน ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ ต่อมาชาวบ้านได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แต่ละแซ่แต่ละตระกูลเคารพบูชามาประดิษฐานรวมกันไว้ภายในศาลเจ้า ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนนั้นๆก็ทำให้ศาลเจ้าในภูเก็ตค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับก็คือภายในศาลเจ้าหนึ่งก็จะมีแหล่งรวมขององค์พระหรือพิธีกรรมที่มาจากหลายลัทธิความเชื่อมาทั้งเต๋าก็มี พุทธแบบมหายานก็ยัง ขงจื้อก็มาเหมือนกันรวมๆกันเข้าไป ซึ่งก็จะมีความแตกต่างไปจากศาลเจ้าในท้องถิ่นอื่นๆก็คือว่า ศาลเจ้าของพระองค์ใดก็มักจะมีแต่กิ้มซินของ พระองค์นั้นเป็นหลัก นะครับเฉพาะเลย ศาลเจ้าจุ้ยตุยเจ้าบัวเก้งก็ในยุคนั้นหลังคา มุงจาก นะครับกิมซิมองค์เทพต่างๆ ก็ไม่ได้มีมากสักเท่าใด นะครับมีถ้ามีก็เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่ กิมซินทั้งหมดจึงถูกนำมาประดิษฐานรวมกันไว้ที่ตั๋ว ตั๋วนั้นก็คือแท่นบูชา บริเวณกึ่งกลางภายในศาลเจ้าก็เรียกว่าตั๋วจงซีน นะครับตัวจงสีม ต่อมาประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นายตันจุ้ยซุ่น เจ้าของร้านขายผ้าตันชุนเสง ในตลาดสด ก็ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการศาลเจ้า จึงได้สั่งแกะสลักกิ้มซิน แกะสลักกิ้มซินรูปพระนะครับ คือพระ คือองค์พระเตกุล และองค์พระจ้อซูกอง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ากิมซินทั่วไปในยุคนั้นเอาให้ใหญ่ขึ้น นะครับ สั่งตรงมาจากนู่นเลยครับตอนนั้นมาจากบางกอกแหละครับทีนี้ แล้วนำมาถวายให้แก่ศาลเจ้าซึ่งนำมาประดิษฐานไว้ทางฝั่งซ้ายมือของตัวศาลเจ้า โดยให้องค์พระ จอซูกองเป็นประธานหลัก ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของการบูชากิมซินขนาดใหญ่ภายในศาลเจ้าจุยจุยเจ้าบุเก้ง นะครับ ต่อมาภายหลัง ได้มีการเปลี่ยนโครงสร้างตัวอาคารศาลเจ้าจุยตุยเจ้าโบเก้งเป็นหลังคาสังกะสี ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ กิมซินหรือรูปพระขนาดใหญ่ก็ได้เริ่มทยอยกันเข้ามาประดิษฐานภายในอามล่ะครับ ทั้งจากผู้ที่มีจิตศรัทธาสร้างถวายและทางศาลเจ้าเองก็ออกทุนทรัพย์ในการจัดสร้างเองก็มี เริ่มจากกิมซินพระโลเชีย หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าพระนาจา นะสำคัญ ก็สร้างถวายให้โดยนายอ๋อง บุญหยอง นายอ๋องบุญหยองเนี่ยได้ว่าจ้างนายเฉ่งเลิศกิจสมบูรณ์ ให้เป็นผู้แกะสลักกิมซินให้ นะครับ นายเฉ่งผมเคยรู้จักนะแถวอยู่แถวไหนนะทางไป แถวแถวเคยไปคุยกับท่านอยู่ครั้งหนึ่ง นายเฉ่งเนี่ยอายุมากแล้วแหละ แต่ว่าเห็นว่าไม่อยู่แล้วตอนนี้เสียดาย แกะสลักพระตอนนั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากนายเฉ่งเลิศกิจสมบูรณ์เนี่ย นะครับ ปัจจุบัน พระที่นายเฉ่งเลิศกิจสมบูรณ์แกะสลักนั้น ถูกนำออกมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณถี่ก้องเต็ง คือศาลาบูชาเทพยดาฟ้าดิน ไปดู ต่อมาพระ พระทรงเต้กองก็ได้เข้าประทับทรงนายสวิต ดวงตะวัน ที่ตั๋วร้านซินเต็กสิง และขอกิมซินพระทรงเต้กองขนาดความสูงสามสิบห้านิ้ว จากนายสุทัศน์แซ่จิว ซึ่งนายสุทัศน์แซ่จิวนี่เป็นในหัวนะครับเป็นในหัวเลยในหัวเจ้าของเมืองแร่เลยแหละรวย ทางเจ้าตัวก็รับปากจะจัดสร้างถวายให้แหละ แต่ทางให้แก่ศาลเจ้าแต่ว่านายตันฮกจ่ายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็ ชิงตัดหน้าไปก่อนเห็นว่าอย่างนั้นนะในในตำรานี่ตำรา ในหนังสือเขียนไว้อย่างนั้น ทีนี้ นายสุทัศน์แซ่จิวก็ได้จัดสร้างกิ้มซินพระทรงเต้กอง เนื่องจากแม่ของ นายสุทัศน์แซ่จิวได้เคยขอมอบอ่าไม่ใช่ขอมอบขอบุตร เวลาเราไม่มีลูกลูกยากใช่ไหมก็จะไปขอขอลูกชายสักคน มาเกิดในต้องจะได้เป็นผู้สืบตระกูลอะไรประมาณนี้นะขอไป ก็ ขอพระลูกชาย ซึ่งเกิดจากการประทานของพระทรงเต้กองนั่นเอง แล้วท่านก็จึงอยากจะสร้างกิ้มซินถวายให้ท่านเป็นการตอบแทนโดยได้ว่าจ้างนายเฉ่งเลิศกิจสมบูรณ์ เป็นผู้แกะสลักเช่นกัน กิ้มซินที่แกะสลักแล้วเสร็จอยู่ในอริยบทท่านั่งมีขนาดความสูงหกสิบสี่นิ้วใหญ่นะครับที่นี้ นะใหญ่มากเลยเกินกว่าที่พระทรงเตกองได้กำหนดให้เกือบเท่าตัว แต่ว่า นายสุทัศน์แซ่จิวท่านก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะรับปากกับพระองค์แล้ว รับปากกับองค์พระแล้วแต่ทำไม่สำเร็จจึงได้มาปรึกษากับนายสมหวัง ชื่นพิมลชาญกิจ แปะกุย <laughs> รู้จักเก่งนะแปะกุยนี่ <laughs> ได้ และได้ทางออกก็คือสั่งแกะสลักกิ้มซินพระทรงเต้กองที่มีขนาดสูงกว่า ในอริยบทท่ายืนปรึกษากันแล้วท่านผู้รู้ แปะสมหวังหรือแปะกุย อธิบายเลยว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ้าวทำนี้เลยอ่ะ ให้ใหญ่กว่ายืนท่ายืนเลยให้สูงสักร้อยสิบสองนิ้วแล้วกันนะอ่ะ นะครับดังนั้นในวันขนย้ายก็ได้อัญเชิญขึ้นรถบรรทุกแห่จากตำบลตลาดเหนือแหละครับผ่านถนนบางกอกมาอย่างอาม จุยจุยเจ้าโบเก่ง ภายในเวลาเดียวกันนั้นทางศาลเจ้าก็ได้ออกทุนทรัพย์ในการจัดสร้างกิ้มซินพระเตียนหูง่วนสวย ด้วยเช่นกัน ดังนั้นกิ้มซินทั้งสององค์ที่ ทั้งสององค์นี้ก็ทำให้ผลงานฝีมือระดับแกะสลัก ผู้ที่แกะก็คือแป๊ะเฉ่งเลิศกิจสมบูรณ์เรียกแปะนะอายุมากแล้ว ก็เป็นที่ยอมรับและรู้จักกันอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมานะครับแปะนี่ผมเคยไปทำสารคดีนะแปะ นานแล้วล่ะนับแล้วก็สามสิบปีที่ผ่านมา แกะแกะสลัก ดีมาก สวยงามหาตัวจับยาก นะ ทีนี้การมาของกิมซินขนาดใหญ่ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์อ้ามแตกแหละครับ นี่หัวข้อเลยอาร์มแตกเกิดยังไง ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะ ในปีนั้นเลยเนื่องจากว่าพื้นที่ในการประดิษฐานไม่พอละครับทีนี้ พระมาเยอะองค์ใหญ่ๆด้วย โกปุน รู้จักกันดีโกปุน ชื่อจริงของท่านคือคุณสุนทรจิระพัฒนโสพลโกปุน ผู้ดำรงตำแหน่งประธาน การจัดสร้างศาลเจ้าในขณะนั้นก็ได้ออกเรี่ยรายเงินเพื่อปรับปรุงตัวอาคารศาลเจ้าเป็นอาคารหินอ่อนที่เราเห็นนี่แหละครับ แต่กิ้มซินขนาดใหญ่ก็ยังคงทยอยมาอย่างต่อเนื่องด้วยความศรัทธามากันที่นี้มากันเยอะเลย เรียกว่าอามแตกที่ว่า โดยลำดับถัดมาเป็นกิ้มซินของพระเต้กุลและพระจ้อ พระจ้อซูก้องขนาดความสูงหกสิบสี่นิ้ว สร้างถวายโดยนายตันมาหยีและก็ สร้างถวายโดยคุณณรงค์หงหยก เนื่องจากได้เข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าในยุคนั้น ต่อมา นายเตียวเชงซิว ก็ได้ถวายกิ้มซินพระเตียวเทียนซือให้กับทางศาลเจ้า เพราะถือว่าท่านเป็นองค์เทพที่มีแซ่เดียวกัน นะ และตามมาด้วยกิมซิน พระมาจ้อโป กับพระโกยเส้งอ๋อง ซึ่งได้มาจากการร่วมสมทบทุนในการจัดสร้างของกลุ่มทำธุรกิจแพปลา ก็สมทบมาด้วย มาเยอะเลยครับทีนี้ ที่จะวางไม่มี นั่นแหละสำคัญตรงนี้ ต่อมา นางตันกิมเหลียง ท่านผู้นี้ก็ศรัทธาละครับมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสามฮูอ๋องเอีย มากก็เลยว่าจ้างให้แปะเชงเลิศกิจสมบูรณ์ แกะให้หน่อย แกะกิ้มซินพระสามฮูอ๋องเอียสูงเจ็ดสิบสองนิ้วแหละครับ เจ็ดสิบสองนิ้วท่านเอาไม้ฟุตลองวัดดูนะ ไม้ฟุตฟุตหนึ่งมีกี่นิ้วสิบสองนิ้วใช่ไหมล่ะ ดูเอาเองก็แล้วกันสูงแค่ไหน สิบสอง สิบสองหก หก หกฟุตเนี่ย สิบสองหกเจ็ดสิบสองไหมเออน่าจะใช่นะ เราเราคูณเลขถูกนะเออถูกนะ หกฟุตเลยครับสูงพอสมควร แกะเลยแปะเข่งแกะเลยซึ่งได้ นะครับ แกะเลยทีนี้ไม้ขนาดใหญ่ทำยังไง ไม้ขนาดใหญ่ทำยังไงจะใส่รถสิบล้อก็ไม่มีรถตอนนั้น รถสิบล้อก็ไม่มี เกวียนเท่านั้นแหละกับควาย ลากมาเลยครับทีนี้ เพราะว่า ท่านไม้ซุงไม้จวงเนี่ยใหญ่ครับ ไม้จวงก็คือไม้เทพทาโรนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ไม้เทพทาโรหอมไม้นี้ นี่นี่นี่คุณปรวุฒิให้ผมมาขวดหนึ่งน้ำหอม ที่สกัดออกมาจากเทพทาโร ผมทาทุกคืนนอนสบาย ต้องขอบคุณคุณปรวุฒิอยู่คงด้วยนะครับ ที่เลี้ยงไก่เหลืองหางขาวของสมเด็จพระนเรศวร กลั่นออกมา น้ำมันไม่จวง คุณปรวุฒิบอกว่าถ้าขายขวดนี้เนี่ยห้าร้อยโอ้โห แพงมากกว่าจะกลั่นออกมาแต่ให้คุณณรงค์มาลองดู <laughs> ทาแล้วหลับสบาย โอ้นะครับดีมากขอบคุณนะครับคุณปรวุฒิ อยู่ที่มาเด็กเนี่ยใครอยากได้ก็ลองไปคุยกับแกแล้วกัน ทีนี้ ก็ลากมาแล้วครับใช้ควายลากมา ใช้เกวียนลากมาลากไม้มาไม้จวงมาทำ นะครับมาทำพระกิมซิม ในตอนนั้นเนี่ย นะครับลากมาจากตำบลฉลอง ลากมาว่าควายตัวนั้นน่ะต้นตายครับหนัก ควายตายเลย จากนั้นก็ตามมาด้วยกิมซินพระตีหูอ๋องเอี่ยก็สร้างถวายโดยม้าทรงชื่อนายตันบินเก้ง กิมซินพระทีหูว่นสวย สร้างถวายโดยการร่วมสมทบทุนของเหล่าสานุศิษย์ กิมซินพระอ๋องซูตายสาย ทางศาลเจ้าก็เป็นผู้ออกทุนทรัพย์ในการจัดสร้าง และสุดท้ายคือกิมซิมพระลีฮูอ๋องเอี่ย จัดสร้างโดยม้าทรงชื่อป๊อก ความสูงของกิมซิน จึงทำให้เกิดเหตุการณ์อ้ามแตกถึงที่ว่ามากันไม่รู้จะไว้ตรงไหน สะท้อนให้เห็นถึงแรงศรัทธามหาศาลของเหล่าสาธุชนสั่งสมกันมานาน จากอดีตถึงปัจจุบัน อามจุยตุยตะบเก้งก็ มีคนมาเยอะนะครับมากมากจริงๆเวลาแห่พระก็จะเยอะมาก ไม่หวาดไม่ไหวเดินถนนนี่ในภูเก็ตนี่เต็มไปหมดเป็นหมื่น
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ